ช่วงที่เราต้องการที่อยากจะทำการท่องเที่ยว เราบอกว่าเราอยากจะให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์แต่ผมมีรถมอเตอร์ไซค์แค่สองคัน ชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยรถป้าไม่ได้ใช้คันหนึ่งแต่มันไม่สวยนะ เอาไปเอาไปไหมจักรยานลุงมีนะ เอาจักรยานลุงไปให้เขาเช่าก่อนไหมพอเราได้เงี้ยพอเรามีทุนครับเราแบ่งกันได้เนี่ยเราก็เริ่มจะมีรถสองคันสามคันสี่คัน เรือคายักอ่าเราไม่ได้ลงทุนนะครับ มีคนเอามาร่วมทุนให้จักรยานเราไม่ได้ลงทุนมีคนร่วมทุนให้ดังนั้นเองอ่ะมันเลยก่อให้เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนของการท่องเที่ยวขึ้นมา
จุดเด่นของเชียงดาวผมถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับ เรื่องของชนเผ่าเพราะว่าเชียงดาวเนี่ยมีสิบสาม สิบสี่ชนเผ่านะครับ แล้วก็แต่ละชนเผ่าก็จะมีเอกลักษณ์ ของฉบับฉบับของแต่ละชนเผ่าครับอันนี้ประการหนึ่งนะถ้าเราอยากไปเที่ยวตรงนั้นเนี่ยเราหนึ่งความการแต่งกายที่แบบอีกแบบของชนเผ่าวิถีชีวิตการกินอยู่นะครับบ้านเรือนหรือก็แทบจะแบบไม่เหมือนกันละ
เชียงดาวของเราก็มีพื้นที่ท่องเที่ยวเยอะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่ยางปุโตะถ้ำเชียงดาวครับแล้วถ้าถ้าพี่ของเราก็มีทั้งปลูกข้าวทำการเกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นลำไยเป็นมะม่วงแล้วก็โดยเฉพาะผักเชียงดาครับที่อย่างที่อยู่ในสวนนี่ก็ไอ้มุมหนึ่งก็มีผักเชียงดาเป็นผักสวนครัว ผักเชียงดานี่คือเหมือนกับว่าเขาว่าเป็นราชินีแห่งผัก ก็คือราชินีแห่งผักก็คือขึ้นชื่อของมันก็คือเป็นการ ลดอินซูลินก็คือลดปริมาณน้ำตาลในเลือดนะครับสำหรับใครที่เป็นโรค เกี่ยวกับเบาหวานนะครับอยากจะมาชูเกี่ยวกับ ของดีเชียงดาวครับนะเชียงดาวเชียงดาอยากให้ให้มันให้มันแบบว่าควบคู่ไปกับท้องถิ่นของเมืองงายไปด้วยแล้วก็เป็นขึ้นชื่อของเชียงดาว
ทุกคนมี character ของตัวเอง อันนี้คือชัดเจนของเชียงดาวที่เห็น ฉะนั้นลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาก็เลือกมาแล้ว มันมันมันไม่ได้บังคับให้มา ฉะนั้นมันก็กรองมาโดยอัตโนมัติของมันแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติที่สุด มันมันมันเข้ากับภูเขาลูกนี้มาก เอ่อการผ่อนคลาย การที่แบบว่าคุณเลือกแล้วคุณก็มาอยู่กับมัน มาที่นี่คือทุกคนแค่แค่หาห้องนอนแล้วก็หาอะไรทำเบาๆ มา relax มาผ่อนคลาย มา retreat ตัวเอง อืม